สวัสดีครับทุกคนก็ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Asanil the Simple Life ของน้องเล้งนะครับก็ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะจะ love มากๆเลยนะฮะ ก็เทปนี้นะครับก็คิดว่ามีกระเป๋ามีของชิ้นไหนหรือ accessory อะไรที่เรารู้สึกว่าเรารักเราชอบแล้วเรายังไม่เคยทำรีวิวหรือทำเทปที่แบบเฉพาะนางเลยนะครับเราก็เลือกมาอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่เล้งรู้สึกว่าเล้งชอบและเล้งก็รักแล้วก็เลยวันนี้จะมาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับแล้วก็ใบนี้นะครับก็คือ Prada Saffiano Clutch นะครับของคุณผู้ชายก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเป็นยังไงคือจริงๆแล้วนางก็ได้แบบออกตามแบบคลิปต่างๆบ้างเล็กน้อยไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับแต่ไม่เคยทำแบบเต็มๆเลยจนนางก็คงแบบว่ามองเราทุกวันว่าแบบเมื่อไหร่จะเอามาทำคลิปบ้างล่ะเฮ้ยทำไมไม่คือนางไม่ดีตรงไหนอะไรเงี้ยนะครับกระเป๋าก็คือนางสื่อสารกับเราวันนี้เราก็เลยเอาออกมาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับว่าความงามของมันเป็นยังไงนะฮะนี่ก็คือใบนี้เป็นหนังซาเฟโนนะครับ นี่ แล้วก็มีซิปรอบแต่เป็นซิปเดี่ยวนะครับนี่ก็คือเป็นข้อเสียของนางนะพูดข้อเสียเลยเนาะ ข้างหลังเนี่ยก็คือเป็นหนังอีกแผ่นหนึ่งนะครับที่แปะไว้ให้เราเอามือแบบว่าสอดเข้าไปอะไรเงี้ยนะครับแต่ไอเหล็กที่มาเนี่ยคือไม่ได้มากับมันนะครับเป็นของเล้งเองที่เล้งเอามาติดเองนะครับนะเพื่อทำอะไรเดี๋ยวเรามาพูดกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็ใบนี้เนี่ยคือเป็นใบที่แบบ จำได้แม่นมากเพราะว่าไปซื้อที่เกาหลีตอนนั้นไปเที่ยวกับคุณอะตอมกับเพื่อนๆนั่นแหละ เราก็เหมือนบอกกับตัวเองว่าแบบเฮ้ยทริปนี้เป็นทริปที่เราไม่ได้เสียตังค์ซื้อของแบบ luxury brand เลยไม่เสียตังค์เลยจริงๆคือซื้อแต่แค่พวกของแบบจุบุจิบิอะพวกแบบทั่วไปน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กหมดเลยเลยอย่างเงี้ยก็ไปเดินกัน กับคุณอะตอมที่ไอ้ถนนไอ้อากุจงโรเดีโอมันก็จะมีพวกช็อปสวยๆช็อปใหญ่ๆอะเรียงใช่ป่ะไอ้เส้นที่มันจะมีไอ้ Dior Cafe นั่นแหละนะครับอยู่ เราก็ไปเดินเล่นก็เลยเข้าไปใน Prada พอเห็นใบนี้ปุ๊บแล้วแบบเหมือนมันบอกเราว่าแบบเฮ้ย เอามันกลับไปด้วยกันสิเอากลับประเทศสิอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยไปจับเล่นแล้วก็รู้สึกเฮ้ยชอบจังเลยว่ะอะไรก็บอกคุณตอมว่าอยากได้สรุปก็คือไม่รอดจ้ะนึกว่าจะมีสักทริปหนึ่งที่ไปเมืองนอกแล้วแบบไม่เสียตังค์อะไรเงี้ยสรุปแล้วก็คือเสียตังค์ทุกทริปนะครับไม่เคยมีทริปไหนที่จะไม่เสียคืออยากจะได้แบบมี moment ที่บอกว่าเฮ้ยทริปนี้กูไม่เสียตังค์เลยเว้ยอะไรเงี้ยสรุปแล้วก็คือไม่มีจ้ะเสียอยู่ดีจ้ะอ่ะโอเค นั่นแหละเลยจำได้แม่นว่าแบบยังไงแล้วก็ราคารู้สึกว่า30,000กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดนแบบถ้าหักได้ tax คืนมาแล้วเหลือประมาณสักแบบ37,000หรือ38,000อะไรเงี้ยราคาเต็มมาประมาณสัก นี่จำไม่ได้ประมาณแบบ41,000 42,000หรือเท่าไหร่ประมาณเนี้ยแต่เอาง่ายๆคือสิริรวมแล้วประมาณสัก37,000ไม่เกินเนี่ยเล้งจำไม่ได้นะครับนะ นานแล้วอะนะฮะโอเค ก็ข้างในประมาณนี้นะครับมีใส่ของไว้อยู่แล้วแบบกรุบกรุบกริบกริบอ่ะนี่หูฟังนะครับ แล้วก็ อ่ะพาสปอร์ตนะฮะ แล้วก็มี มือถือนะครับ อะไรอีกอะ กระจก แว่น กุญแจรถนะครับก็มันก็ใส่ของได้กำลังดีในระดับหนึ่งที่แบบว่าของใช้ประจำวันเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วไซส์มันกำลังดีไงไปแบบไปงานกลางวันก็ได้ไปงานกลางคืนก็ได้อะไรเงี้ยนะครับงานแต่งงานงานมั่นใบเดียวจบใช้ได้เลยอะไรเงี้ยนะครับ ข้างในมันก็จะมีซิปตรงนี้1จุดนะครับ แล้วก็มีโลโก้เป็นเหล็กนะฮะแล้วก็ทิมขอบข้างในเนี่ยก็เป็นหนังนะครับเนี่ย เห็นปะ เป็นหนังเนี่ยตรงแผ่นตรงกลางตรงนี้ก็เป็นหนังนะครับแล้วก็มีซิปตรงกลางอีก1ช่องนี่ก็คือใส่การ์ดได้6ช่องนะครับเนี่ยก็คือ6ใบแล้วก็ตรงนี้มีช่องอีก1ช่องด้วยนะครับ ใบนี้ก็คือแบบคือคิดแล้วว่าแบบไม่เสียตังค์แล้วสรุปก็เสียอยู่ดีนะฮะอันนี้ก็คือการ์ดของนางนะครับยี่ห้อทุกใบที่มีการ์ดมีอะไรให้คือเล้งจะเก็บไว้ในกระเป๋าของมันไว้หมดเลยนะครับนะถ้าไม่ได้เก็บไว้ในกระเป๋าเนี่ยก็จะเก็บไว้ในถุง dust bag อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อจะให้มันแบบไม่หายไปเนี่ยดูดิปี2017 เดือน 11อ่ะ <laughs> คือซื้อแบบ ก่อนนำช่องอีกนะฮะนั่นแหละเราก็จะเก็บไว้ตามช่องนู้นช่องนี้ของมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะได้ไม่หายนะฮะ โอเคแล้วก็ไอห่วงที่เล้งไว้ตรงเนี้ยคือจริงๆแล้วอ่ะเล้งเอามาฮุกกับ สายนะครับไอสายคู่ใจของเล้งเนี่ยแหละเป็นจากกระเป๋าแบบ tote bag ของแบรนด์อีวิสุอะไรอย่างเงี้ยชอบมากอ่ะแล้วก็แบบ กระเป๋าคือหายไปไหนเราก็ไม่รู้นะแต่สายนี่ก็คือถอดไว้เอามาใช้กับพวกกระเป๋าต่างๆพวกนี้นี่แหละแล้วพอมาฮุกแบบนี้เสร็จใช่ป่ะเนี่ยคือเล้งก็คิดว่าเฮ้ยจะทำยังไงกับกระเป๋าใบนี้ดีวะให้มันเพิ่มฟังก์ชันนอกจากเป็นคลัชที่ถือๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปหาไอ้ห่วงเนี่ยซื้อแล้วก็มาใส่แล้วมันก็แบบถอดออกถอดเข้าง่ายมากมันทำให้แบบว่าไม่ระคายกับไอ้ตัว กระเป๋าแล้วด้วยนะครับดีมากนั่นแหละก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะทุกคนไปลองหาซื้อกันมาใส่ได้นะครับเนี่ย เล้งก็มาเป็นแบบสะพายอย่างนี้ได้เลยจ้ะเห็นป่ะจบแล้วก็คือนางก็ไปมาหลายประเทศกับเล้งอยู่เหมือนกันนะเนี่ยไปญี่ปุ่นมาแล้วด้วยก็คือเนี่ยใส่ของเนี่ยเมื่อกี้ที่เล้งใส่ไว้ของจำเป็นประมาณหนึ่งแล้วก็จบตรงนี้เพราะอันนี้มันเป็นรุ่นที่เล้งซื้อก่อนที่มันจะออกรุ่นใหม่ที่มันจะมี handle ข้างบนน่ะแล้วก็จะมีสายให้ด้วยนะครับนั่นน่ะ คือดันไปซื้อมาก่อนไงไม่งั้นนะไอใบนั้นเราก็คงจะแบบว่าก็จะโดนใบนั้นแทนแล้วแหละแต่ใบนี้คือเห็นแล้วก็แบบอุ๊ยชอบจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลย เป็นไปแบบนี้นะครับก็นั่นแหละ ก็เลยหาวิธีใส่สายด้วยตัวเองอะไรประมาณนั้นนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่รักแล้วก็ชอบนะครับเป็นคลัชที่ชอบมากเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ทนทานยังเห็นปะ ยังใหม่อยู่เลยหรือเราอาจจะแบบใช้ไม่ได้แบบว่าสมบุกสมบันอะไรมากมายอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าก็อาจจะใช้ตามโอกาสต่างๆหยิบมาใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็นั่นแหละก็เป็นอีก Prada อีกหนึ่งใบที่ชอบแล้วก็ที่รักนะครับแล้วก็อยากมาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับนี่จะได้แก้เบื่อกันไปนะฮะดูคลิปของเล้งนะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้แหละอันนี้ก็เป็นอีกของอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ได้มาก่อนที่จะทำช่องนะครับก็คือแบบว่าก็รักแล้วก็ชอบก็ยังเก็บน้องไว้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ยังไงวันนี้เท่านี้แล้วกันนะครับก็หวังว่าจะมาเพิ่มความสนุกสนานให้การอยู่บ้านของทุกคนแบบว่า มีความสุขขึ้นนะครับโอเคบ๊ายบายครับ <laughs>